การที่การที่เมื่อกี้เนี่ยเอ่อเราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับทักษิณเหมือนจะได้เปรียบนะฮะเอ่อหมายถึงกลับเข้ามาปุ๊บไม่ต้องติดคุกเลยนะฮะไปนอนอยู่โรงพยาบาลชิลๆนะฮะแล้วก็ในที่สุดเราก็ได้ปล่อยออกมาเนี่ยนี่มันเป็นการสร้าง
อืม
double standard นะฮะก็คือ
อืม
สองมาตรฐานใช่ไหมฮะหมายถึงว่าคนอื่นเนี่ยที่โดนกรณีเดียวกันมันมีมันมีคนอื่นที่มากมายกว่านั้นนะคือหมายถึงแล้วผู้ลี้ภัยคนอื่นเนี่ยจะได้รับอภิสิทธิ์แบบนี้อย่างคุณทักษิณไหมในกรณีที่เขายังไม่กลับมาสมมุติถ้าเขาจะกลับเนี่ยจะได้ไหมประการที่สองแล้วนักกิจกรรมผู้ลี้ภัยอื่นๆเนี่ยที่อยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ยจะได้รับมาตรฐานเดียวกันกับคุณทักษิณไหม
อืม อืม
obviously ไม่ได้เพราะอย่างบุ้งเนี่ยที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็เพราะเรื่องอาการป่วยนู่นนี่นั่นด้วยแล้วคุณทักษิณเนี่ยได้รับการปฏิบัติอย่างดีมากณจุดนี้เนี่ยจะเป็นการบอกว่าถ้าคุณทักษิณรอด
อืม อืม
112 ณวันนี้มันจะเป็นการสร้างอีกมาตรฐานหนึ่งหรือเปล่าคือถ้าเป็นการสร้างอีกมาตรฐานหนึ่งนี่นะโหมันยิ่งทำให้ระบบกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยมันแย่มากที่ผมพูดนี้ผมไม่ได้หมายความว่าคุณทักษิณเนี่ยจะในสุดแล้วควรจะต้องโดน 112 เพื่อจะให้เพื่อจะให้ได้มาตรฐานที่เท่ากับนักกิจกรรมคนอื่นผมไม่ผมยังขอยืนยันเลยว่าไม่ควรมีใครที่ต้องโดนดำเนินการดำเนินการทางด้านกฎหมายจากมาตรา
อา
112
อา
ประเด็นประเด็นเรื่องสองมาตรฐานไม่ได้อยู่ที่คุณทักษิณเนี่ยควรจะได้รับปล่อยออกมาหรือเปล่าประเด็นคือทุกคนควรต้องได้รับการปล่อยออกมารวมถึงคุณทักษิณด้วยควรต้องหลุดจาก
อืม
112 นั่นคือประเด็นสำคัญ